กินที่กินหัวปลากินปลากินให้มันแฉะมันกินหัวมันก้อนครับ
แนมกล้อง
เอาหางมันไปเลยเหรอ
หามันมากิน <laughs> นี่ก็กินไปแล้ว
อืม
อย่าฮื้อแล้วก็แล้วกัน
อืม
กลางกลางป่าจะเป็นเขียวตายกลาง
ยอยบอกอ๋อซอยกูเนี่ยก้างกระข้อ
มันตึงยันนั่น
เนี่ยคำใหญ่หลาย เข้าไหม้ป่ะนี่ เข้าไหม้ปลามันพี่น้อง มันไหมครับ น้อยใช้ใช้ น้อยอยู่ไหน
คือสองคนมันกินกูกินผู้เดียวก็พอ
ซื้อหน่อยโพดเอาจะติดใหญ่ๆโลด
ว่าถามว่าจะกินข้าวเออ บ่ลองว่าพอได้กินข้าวเช้า
ข้าวเช้าแล้วมากินข้าวเช้าก็หมดแล้ว
หลาย
บ่ได้เขาบ่ได้ว่าว่าพอได้กินข้าว
เรากำลังกระดับแบบ
เออตาย อ่า เออ
พูดงำห่วยโบราณ
โอ้ยา ได้บ่ กินมันกินไงจ้ะ ใช่หมู่บ้านเกิด เป็นโคตร โคตรหันยา
คุยในกล้า เป็นอีสัง ที่กู้ดิ โอ้ข้าวที่เชิงจะมันเกิดบ่
พอแล้วไข่
เจ้าสองคนตัวนั้นก็พอแล้ว สูตรรักเป็นอีสังนี่นะเนาะ
ได้
หลักโทษทำนิ้วก้อย
ตึก ดีกว่า ตึกเอามาตึกหลาย
เขาบอกให้ เกิดเอาในเรื่องเขา
เอาเฮ็ดหลาย
โอ้ ว่าเนี่ยป้าโต้สองหก
ไทย
เห็นน่ะคลิปกระเจ้ากินนะ
กระเพาะ
โอ้กูจะเตะหดกระตุก กูเห็นตอนเขาถ่ายเห็นแต่ตอนเขาถ่ายแล้ว เอาเข้าปาก อืมเขาตีน
จะแซ่บเลย
น้ำหวยนะ กินมันแซ่บมันจะเป็นหยังมันจะตายบ่ อืม โอ้ย
อืม
ตีนมันถีบเด้
อ่ะไปเบิ่งเลย
อืม
ม่วงเข้าปากอืม
อืม
นี่
ปานใด
มุมเข้าไปเลย
ปานใดปิ้งหลาย
แซ่บมันจะได้ป่ะ
เอาใหม่เนี่ย
เอ๊ะ แซ่บอย่าอื้ออย่าอี้
นั่นบ้า
หากเบิดกูช่องอันยูทูบเออ มันหมายความว่าอะไร
อ่า
มันแซ่บเลย
อู้
บ่าวสาวเราก็ยังอื้อ
มันยัดเข้าปากเลยอื้อคือมันจะตายนะ กินพร้อมโมลี่เขาพร้อมแซ่บ
คักปัญญัง chanel ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ คักปัญญัง chanel
มักเขาเพิ่งบ่มักเลื่อนผ่าน
มักกระเบิ่งผมมามันก็ยากเพราะ
มักมักก็ยากกดใจก็พอเดี๋ยวไว้นะ
เขาบ่ได้ต้องการให้คลิปแตกคลิปเติกดอกเฮ็ดไปวันๆซื่อๆ
ปีหนึ่งลงคลิปอยู่สองเทื่อ <laughs> บ่ได้อยากได้ยอดวิวหรอก
เฮ็ดไปแล้วล่ะ น่ะเขาชวนเบิดบาดนี่น่าเห็นบ่ เห็นบ่
ประมาณแม่
เห็นบ่เขา
ได้เข้ามาอีก
กินหอยเขาย่างกินนางเขาเบิด ถือเขาน้อยกินหายังมันก็บ่ย่าง
สองสามแม่ครับ
เป็ดหน้าแซงนะถือมาหน่อยพอโอ้ย
ไฟเบอร์สารแสง
ขายหมด
ไปกิน
กินแต่ข้าวนะปี
กดไมค์เชียว เชียวกดไมค์เชียว กดไมค์กดไมค์
เฮ็ดเองบ่บางขลาม แซ่บก็ไม่หลาย
เบิดละ
นึ่งข้าวก่อนบ่จะเห็นหรือเปล่าเห็นข้าวสารเลย
มา
มาชื่อ
มาจากกระบังนะ
อืม
มาใส่กระซ้
ยามมื้อเช้าตะกี้ผมลุกมาพิงไฟ มาพิงไฟแล้วก็เผา
อยู่นี่
เผาเอ้า
อยู่บ้านนี้
ข้าวเอ้บ่ทันเกิดเอ้ยังเป็นผีอยู่
ำบ้า
เอ้า
อยู่น้ำลม
ผีบ้านนะ
นั่งนั่งอยู่ทั้งบ้าเรียกลงมาเอ้ยเห็นอยู่แล้ว
ถึงบ้า
มันกี่โมงอ่ะ
เห็นว่าอยู่ในโลกเลยจ้า
บ้า ตอนนั้นนรกมันบ่ม้วน มันทั้งฟ้า
อีซีก็ยังบ่เกิดช่างตอน
มึงเกิดอะไร
โอ้
เกิดไวตาย
บักนี่แหละ
ชี้เอื้อยมาเอ๊ะบ่ อยู่ชายแดน อยู่เวียง
เรียกความ
ไปโกน
สีไปอะยะไทยสโปนแล้ว
ไปอยาก
อายะก็เอาอายะ ไม่รู้จักอายะ
ดู เอื้อยบ่
เมีย
เจ้าก็ได้เสี่ยวลายในห้องบริยา
ไม่ใช่
ได้แค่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 
คนคนคือกูไปใช่สิบ่มีคนรู้จัก
มันตายอะ
คนบุญมีเนาะ
ชูบ่กินบ่ขาว กินมาได้ หายละ
อิ่มพอแห้ง
อิ่มบ่ มันยังสิขากันก่อนเลยเห็นข้าวหน่อย ตายจะบักหนึ่งก็อิ่มเนาะ
หายทั้งหมด
ขายแข่งนะโอ้ยมาทิ่มไว้สิปลานะ
โอ้ย
จะปลา
อันนี้มันได้หลายอะที่ถือให้ดอก
กูจะแก้เชื่อให้ดอก
หมดนะ
อืม
กินแก้มมันประสุกแซ่บ
อืม เอ้าได้ปีน่ะตัวใหญ่เมียเต็งต้มสมโอ้แก้มหัวมัน จะโตจะโตแล้วมัน
โอ้เจ็บหัวได้กินปลาบ่สุก
จะโตแล้วมันมันเห็ดสม
ตัวใหญ่เก้าโตสัมภมือ
ถึงบันไดอีกแล้ว
ว่าจะเข้าบูมาเหรอ
หาพี่เครื่อง
ปีกายนี่
ตลาดมะมหาชัยเด้อ โตสัปปะไนเนี่ย
ไม่ใช่ เบ้นนะ